ธีมการลงทุนที่น่าสนใจในปีนี้นะครับ ถ้าไม่พูดถึง AI เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับ การมีขึ้นมาของ generative AI เนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ที่แน่ ๆ คือทำให้ชีวิตการทำงานของเราเนี่ยมันง่ายขึ้น ซึ่งทาง Goldman Sachs ก็มองว่า เอ้ย อันเนี้ยมันเป็นการเพิ่ม productivity ให้กับทั้งบริษัท และก็บุคลากรของบริษัทด้วย เขามองว่าตัว GDP เนี่ยต่อจากนี้อีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะโตได้ถึง 7%แล้วก็ทางพวกนักวิเคราะห์เนี่ยก็มองว่าถ้าบริษัทเนี่ยไม่ได้มีการเอา generative AI เข้ามาใช้ในอนาคตเนี่ยหรือภายในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันได้ถึง 50%เลย ธีม AI เนี่ยจริงๆก็แบ่งออกมาเป็น 2 กลุ่มหลักๆ ก็จะมีกลุ่มที่เป็นฮาร์ดแวร์นะครับ พวกผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์พวกผู้ผลิตชิปนะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับการพัฒนา AI กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ทำซอฟต์แวร์ ก็คือคนที่มี Data นะครับ มีการพัฒนาโมเดลนะครับ แล้วก็มา provide AI เนี่ย as a service ถ้าพูดถึงหุ้นกลุ่ม AI นะครับ มันก็จะมีอยู่ 3 ข้อหลักๆนะครับที่จะทำให้เป็นผู้นำตลาดในด้านนี้นะครับ 1 ข้อมูลนะครับ ใครยิ่งมีข้อมูลเยอะ คนนั้นยิ่งได้เปรียบ 2 ตัว computing power นะครับ การที่จะประมวลผลเยอะๆเนี่ย ก็จะต้องอาศัยกำลังการประมวลผลที่เยอะตามไปด้วย อย่างที่ 3 คือเงินนะครับ เพราะว่าการให้บริการก็ดี หรือแม้กระทั่งการลงทุนใน infra เนี่ยก็ต้องใช้เงิน หุ้นเทคระดับโลกเช่น Microsoft นะครับ Microsoft เนี่ยเรารู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะ ก็เป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ และนอกเหนือจากนี้ยังเป็นผู้ให้บริการ Cloud Azure Cloud ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับ ต่อมาก็คือ Google นะครับ เวลาเราพูดถึง Google เนี่ย เราก็จะนึกถึง Search Engine เนาะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดของโลกใบนี้นะครับ Market Share อยู่ประมาณ 93%แล้วก็เป็นบริษัทที่มีการพัฒนา AI เนี่ยมาอย่างต่อเนื่อง อีกตัวหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Nvidia นะครับ หลายท่านถ้าเป็นคอเกมเนี่ยก็คงจะคุ้นเคยกับ Nvidia ดีอยู่แล้ว ซึ่ง Nvidia เนี่ยก็เป็นผู้ผลิตการ์ดจอหรือ GPU นะครับ จริง ๆ GPU เนี่ยก็เอามาถูกใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมเลย นอกเหนือจากเกม ไม่ว่าจะเป็นการขุดคริปโตก็ดี การทำ Visual Effect ก็ดี ล่าสุดเนี่ยก็คือมาช่วยพัฒนา AI ซึ่ง Nvidia เนี่ยก็เป็นผู้ supply ตัวชิปเนี่ยให้กับทั้ง Google และ Microsoft ในการที่จะนำมาพัฒนา AI เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจ AI เลยก็ว่าได้ ซึ่งนักลงทุนที่สนใจเนี่ยก็สามารถลงทุนหุ้น AI ผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้แล้ว ผ่านแพลตฟอร์มที่เรียกว่า DRX นะครับ โดยที่ทางผู้ออกเนี่ยก็จะไปทำการซื้อหุ้น Microsoft Nvidia หรือ Google เนี่ยนำมาเสนอขายให้กับทางนักลงทุนเนี่ยในรูปไทยบาท การซื้อขาย DRX เนี่ยไม่มีขั้นต่ำนะครับ แล้วถ้าสมมติหุ้นแม่มีการจ่ายผลประโยชน์อะไรทางนักลงทุนก็ยังได้รับนะครับ แล้วก็เทรดเวลาเดียวกับ ตลาดแม่อเมริกาด้วยนะครับ ก็คือตั้งแต่ 2 ทุ่มถึงตี 4และใครที่มีบัญชีหุ้นอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะกดเปิดบัญชี DRX ได้เลยผ่านระบบสตรีมมิ่งเรียกได้ว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจสะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยครับ